สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยด้วยจ้า
สวัสดีครับ
เซอร์ไพรส์เจอแล้วจ้ามื้อนี้ของแท้นะสิได้เก็บรัวๆยาวๆมาลุ้นกันคือหลัง เห็นหรือยังนี่
ยัง
<laughs> ต้องมาเบิ่งใกล้ๆมาแน่
นี่
นี่ ใส่เจอ เพราะ
ก็เจอ
พ่อมาทำงานก็เจอจ้ะ อุ้ยมุมนี้ก็สวยนะ มา งัดเลยบอกเพื่อนน้องเจ้านายอยู่แคมทางเลย
นี่ข้างทางเลยเด้อ <laughs> รถจอดอยู่
ทางทางคักทางทางแน่มา
มางั้นเลย
ให้พ่อน้องเจ้านายเปิดจักหน่อยก็ด้วยจ้ะเพื่อเพื่อนอหย่างนะ
เขย่า ถอดได้
ถอดได้ เพื่อ
ลองเบิ่งกันดู
โยกโยกจักหน่อยแล้วเพื่อนออกจ้ะ
แบบนี้น่าจะได้
แต่เพื่อนก็เปียกฝนเพราะว่าแล้ว ลองโยกดู
โอ้โห
แน่นหรือสิได้งัดเลยนี่นี่นี่
นี่
ลุกขึ้นก็ขึ้น
ตรงนี้
นี่
น้ำเข้าสงสัย เอ้า มันหัก
ไปจ้ะ
ไปตามขามัน ขาก็ได้ยาวด้วยล่ะ
เนาะ งัดเอาเลยจ้ะ ขาเพื่อนบลึกเพราะน้องเจ้านายงัดเพื่อนเมื่อกี้นี่ เอากับ จั่วจั่วจักหน่อยแต่ว่าดินสิกลืนหรือเปล่า
จะกลืนไงเนี่ย
งัดไปนำเอาถอนไปนำ เปิดหน้าเพื่อนนะเพื่อนน้องเจ้านายเดี๋ยวบ่เห็นเนี่ยค่ะ เพิ่นลึบลงหมดละ ลึบแปลว่าเพิ่นอาหารลงดิน บ่ต้องเว้าหลายเนาะฟ้าวทำงานจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิไปเลาะ จีโน่อยู่กับอุ้ยบุ๋ม
โอ้โหต้นเฉียบดิ
เดี๋ยวเอาทางปุกไปดูเพิ่นสิรู้
ไว้ข้างทางเดี๋ยวก็จะขี่รถไก่
ถ้าเผื่อผมคนกายกับกายคนหู้กับหู้แล้วว่า ยาวอยู่เด้เนาะ
ใช่
น้ำมือ เห็นสามดอกเมื่อกี้โน่สี่ซ้ำ ขาสั้นโอ้โห
ขาสั้น
ตุปุอันน่ะค่ะเพิ่น ลื่นบะ
ลื่นมากเลย
น้ำก็ย่อยใส่อยู่
โอ้เป็นยาวเป็นยาว
กำนึงเลยจ้ะไป
นี่ขา
บัดลกคือบ่ขึ้น
จัก
เราลองเขย่าเลยได้
มันอ้วน มันอ้วน
จูบดินคักแสดงว่า ได้อยู่แบบนี้ โอ้คนเจอเฮ็ดเฮาย่างอยู่เขา
ถอดเสื้อกันฝนออกแล้วโอ
ถอดเสื้อกันฝน้ละ
ย ตัวขาดขาดิ โอ้โหฮอตนิ้ว ความดึงคือบ่จะขึ้น
ดอกอันถึกทางทับวะ ทางทับแล้วดอกอ่ะ ไผ่เขียวต้นนี้ เป็นนะบ่
เอากินน้ำพอดีเอาเคียวมาปะไว้ นี่แหละใส่ก่อน
แล้วพ่อย่างไปตามเมื่อกี้ในฝนตกตกบอกไปเลยไปเลย อยู่ริมทางอยู่ริมทางเขาสิเอาพะนะ น้องเจ้านายก็มาผ่าฝนเลยจะใส่ขนมกั้งขนมมา
เอา
มีลูกไหล
เอางัดไปยัง
ไหลรูดรูดดอก งัดต่ออยู่ใส่อีก
นี่ทำนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยขับไปฝั่งนี้
โอเค
เห็นบุ๊ดอกเห็ดก็ได้
พี่น้องเห็นอยู่บ่ เห็นอยู่ เห็นเป็นตุ่มอยู่
หากไม่เพิ่นหักนี่
ต้นตะเคียนด้วยจ้ะ เดี๋ยวเราก็สิได้เก็บเห็ดละโงกในต้นตะเคียนของเราเอง ชึบ
เบิดยัง
มาละเอาตัวนี้ มึงมือ ใช้ตะกร้า
สีเกียวนี่
ยังไม่ได้ขึ้นข้างบนเลยไปข้างบนจ้ะ
เสียจะบุ ดี ยิงสั่นเขาสั่นเขา โอ้ยาวเว้ย
มันคือสีสันจ้ะ
กินก่อน
งัดเอาจ้ะ ไประวังเหยียบเด้อข้างล่างเผื่อมี เพิ่นออกในคันคูเด้อจากเขตแดน เดี๋ยวแม่น้องเจนายสิไปเลาะต่อเดี๋ยว ให้พ่อน้องเจนายเฮ็ดงาน ขันมาตามเลย ฟิกฟิวเลยฟ้าวแล่นไปเด้อ ยังหลายอยู่เด้อจะขาวจักภาคอยู่ นี่ตะกร้าเฮา นี่ หลายเติบละ ไปเก็บต่อจ้า เมื่อวานนี้เราเลาะอยู่แต่บ่เจอ แสดงว่าดอกน้อยแฮงเนาะ
ว่าน่าจะยังน้อย
แต่ว่าเราไม่ได้มาเลาะตรงนี้
มาเกือบฮอดแล้วจะมาถึงเมื่อวานทำงาน
ไม่แน่ก็บ่เห็นคือเก่าดีแล้วที่เห็นเมื่อนี้เนาะ เพราะเมื่อวานนี้น่าจะเพิ่งโผล่ดินหรือเปล่า อันนี้เพิ่นออกมาคืบเลย เพิ่นขาวกระจะอยู่เป็น
อันนี้มันขาวย้อนฝนถือคนซื่อๆได้นี่
ใช่ไหม
ที่จริงปวกมันน่าสิหุ่ม
ก็บ่เห็นแล้วเนาะ
เฮ้ย
นี่จอตู้
ดินสอสิเบิดแหละ
งัดหรือยังทางนี้
ขึ้นเนี่ย
ขึ้นเดี๋ยว จะเจ็บหัวเล็บ
ไม่ธรรมดานะหักมันจากเศษตัวนี้
ทางทับปวกกิน โอ้พอดีเลยน้องเน็ตยังอยู่น้องเน็ตมากินพระอาทิตย์คูณ เอาดอกหญ้าอันนั้นออก
ทีนี้มันหักไปทางทับมัน ได้เหมือนนอนเจาะเลยขาก็เลย บอกไว้
บ่
มันหักเฉยๆ ว้าด
ขาขาวยาวขนาด
ปวดมาก
งัดงัดมาน้องเจ้านาย เหมือนสิขึ้นง่ายเลยเนาะถ้าฝนบ่ตกจักกะไอ้นี่ถ้าดินแห้งหั่นน่ะเนาะ
แม่น มันเป็นดินทรายที่ของมันดินนั่น
แม่น
มันเป็นดินเหนียว โอ้ถ้าดินเหนียวนี่ขุดกับพอแห้งเด้นี่ฝนตกใส่นี่
แม่นจ้ะ ดอกนี้นะ
ยาวเลยบ่
ยาวเลยก็ได้ เดี๋ยวให้เพิ่นน้องชายงัดไว้ก่อนเด้อจ้า
เจ็บมันหัวเล็บ
ลื่นใช่ไหมจิก
แม่น อ๋อ ตาขาว
เดี๋ยวค่อยตาม
ดอกนี้พลันจิ้ม ลงเล่นอะไรวะ
ดอกนี้เดี๋ยวจิ้มยัง
ยัง
โอ้ถ้าเอาไว้ให้เพิ่นใหญ่เด้อจ้ะนี่ เบิ่งเอานี่ ขนาดยังบ่ใหญ่เด้นี่ ที่เต็มตะกร้าให้แล้วจ้ะ สิลักออกหมู่เดียวนี่บ่หรือจังใด อยากเก็บอ่ะ ยัง
ดีๆ
ลึบเข้าไปแล้วบ่
มันนึกผมว่า
มดแดงกับผมมดแดงมานะการ
เอ้า จุดนี้มันเป็นหยัง แต่ละดอกมันเหมือนแม่นติ
จ้า มันดีข้างล่างค่ะมี นี่
บ่มือซอยงัดบ่ขึ้นเลยเว้ย
ดินดูด กรอบมาก เดี๋ยวค่อยเอาสองดอก
เอาเนาะ ท้ายบ่นี่ ท้ายเนี่ย
สุดท้ายจ้ะ โอ้
เต็มเลย เบิดเฮียงบาดนี้
เบิดละจ้า
เอาไปลามมาฝั่งนี้
ปิดทาง ปิดทาง นี่จ้า ผลงานของเรา พ่อน้องเจ้านาย ได้หลายวะ เต็มตะกร้าเลย นี่จ้ะ มา แม่น้องเจ้านายสิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องก่อนเด้อจ้ะ แม่น้องเจ้านายหันสิไปเลาะต่อให้พ่อน้องเจ้านายทำงาน เดี๋ยวถ้าเจออีกแม่น้องเจ้านายสิมาตามจ้ะ เอานะจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ออกแล้ว ไป
ไป